มาต่อกันที่เรื่องราวในต่างประเทศกันบ้างค่ะ คนดังคนนี้นะคะ เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักค่ะสำหรับ Mark zuckerberg นะคะ เจ้าของ Facebook ที่ตอนนี้ค่ะ เขาใช้เงินจำนวนมากในการกว้านซื้อที่ดินในฮาวายค่ะ
That important?
แม้ว่าปกติแล้วค่ะ มหาเศรษฐีรุ่นเล็กอย่าง Mark zuckerberg ที่มีทรัพย์สินกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์นะคะ จะไม่ค่อยใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือว่าซื้อทุ่มทุนซื้อของแพงๆสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ เจ้าพ่อ Facebook คนนี้นะคะ ก็ควักเงินก้อนโตทุ่มซื้อที่ดินในเกาะฮาวายเป็นเงินถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะโดยที่ดินผืนงามที่ Mark zuckerberg เพิ่งซื้อมาหมาดๆนี้นะคะ มีพื้นที่รวมกันแล้วมากกว่าถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ เอเคอร์ อยู่ทางชายฝั่งตอนเหนือของเกาะฮาวายค่ะ ใกล้ๆกับคาวายนะคะ แบ่งออกเป็น สอง แห่งค่ะ ก็คือ คาฮูอีนาแพลนเทชันนะคะ ซึ่งกว้าง สามร้อยห้าสิบเจ็ด เอเคอร์ค่ะ แล้วก็มีที่พิลาอาบีชนะคะ มีความกว้างถึง สามร้อยเก้าสิบสาม เอเคอร์ค่ะ ในส่วนของพิลาอาบีชนะคะ นั้นมีมูลค่าถึง สี่สิบเก้า ล้านแปดแสนดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทค่ะ โดยหาดแห่งนี้นะคะ ที่จริงแล้วเป็นสถานที่ส่วนบุคคลที่ไม่ได้ประกาศขายโดยทั่วไปค่ะ ก็ต้องติดต่อไปโดยตรงเท่านั้นนะคะ เพื่อการเข้าซื้อ ซึ่งหาดที่ว่านี้ค่ะ เข้าเทียบท่าได้ค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีลักษณะเป็นเว้าลึกเข้าไปต่างจากลักษณะของหาดปกติค่ะ แล้วก็ที่ดินผืนนี้ค่ะ จริงๆแล้วแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า แปลงค่ะ แล้วก็ลือกันว่าซักเคอร์เบิร์กนะคะ จะสร้างเป็นบ้านพักส่วนตัวที่นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะไม่ยอมแบ่งขายให้มีเพื่อนบ้านมาอาศัยอยู่ด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นที่รู้กันดีของทุกคนนะคะว่าเขาเป็นคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงอย่างมากค่ะ โดยครั้งหนึ่งค่ะ เขาถึงกับยอมซื้อบ้านถึง สี่ หลังติดกัน ตอนที่สร้างบ้านที่พาโลอัลโตค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะได้ยินเสียงรบกวนของเพื่อนบ้านนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เขาก็ยอมต้องมีเพื่อนบ้านหนึ่งคนค่ะ เพราะว่ามีนักธุรกิจอย่างแกรี่ สจวตนะคะ ของบริษัท Mirage International ที่เคยซื้อพื้นที่ส่วนหนึ่งเอาไว้ของที่ดินนะคะ แล้วก็เจ้าพ่อ Facebook ก็ได้พยายามติดต่อซื้อแล้ว แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ด้านที่ดินอีกแห่งก็คือคาอูฮีนาแพลนเทชันนะคะ มีขนาด สามร้อยห้าสิบเจ็ด เอเคอร์ ซึ่งเขาทุ่มทุนไปถึง หกสิบหก ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งที่ดินผืนนี้นะคะ นอกจากจะมีหาดทรายสีขาวกว้างยาวถึง สองพันห้าร้อย ฟุตแล้วค่ะ ยังเป็นพื้นที่ทำเกษตรที่มีฟาร์มออร์แกนิกกว้าง ยี่สิบเจ็ด เอเคอร์ ที่ปลูกทั้งขิง มะละกอ แล้วก็พืชพันธุ์อีกนานาชนิดด้วยค่ะ รวมถึงมีสิ่งมีชีวิตนานาพันธุ์อีกด้วยนะคะ ที่ดินผืนนี้ค่ะเคยใช้เป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park แล้วก็ Pirates of the Caribbean มาแล้วด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ว่าตอนนี้ Mark zuckerberg จะทุ่มทุนซื้อที่ดินเป็นส่วนตัวผืนนี้ค่ะ แต่ว่าชายหาดของเขานะคะ ก็จะไม่เป็นพื้นที่ส่วนตัวค่ะ เพราะว่าชายหาดส่วนใหญ่ของฮาวายก็เปิดให้ประชาชนได้เข้าตามปกติ ถึงแม้ว่าในพื้นที่นั้นๆจะมีเจ้าของแล้วก็ตามค่ะ และแม้ว่าจะสนองนี้ใช้เงินก้อนโตซื้อที่ดินแล้วค่ะ Mark zuckerberg ก็ยังไม่ลืมนะคะที่จะทำงานการกุศล โดยล่าสุดค่ะ ตัวเขาแล้วก็ภรรยานะคะพริสซิล่าชาวก็ได้บริจาคเงินถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ให้กับ ซี ดี ซี Foundation เพื่อค้นคว้าวิจัยโรคร้ายก็คือโรคอีโบลาอีกด้วยค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่างานนี้ค่ะ Mark zuckerberg ใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อพื้นที่ส่วนตัวสำหรับสร้างบ้านจริงๆค่ะ แต่ว่าก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าเขาแล้วก็ภรรยาค่ะชอบที่จะทำการกุศลเป็นอย่างมากก็หวังว่าเงินที่เขาบริจาคไปครั้งนี้ค่ะ จะสามารถไปช่วยสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคอีโบลาซึ่งกำลังระบาดหนักอยู่ในตอนนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะเวลาของติ๊บกับ High So Happenings หมดลงแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้มาอัปเดตเรื่องราวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศของเซเลบคนดังกันได้ใหม่ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
อิจฉาพูดคำเดียว แต่ก็อิจฉาไปแค่เท่านั้นแหละ
สวยมากโอ้ยเขา
ชีวิตคนมันไม่เหมือนกัน
เออคุณได้ดูหนังไอชีวประวัติเขาใน Facebook เปล่าเขาว่า
ดู
นะ
The Social Network อืมอ่ะ
อื ม
เดี๋ยวกลับมานะคะกับ True Visions Update ค่ะ
ครับ